สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Lucid Trader นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอตัว Earning Yield Gap นะครับ เพื่อดูความถูกแพงของตลาดหุ้น ต้องบอกว่าตัว Earning Yield Gap เนี่ยเป็น Indicator ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น Indicator กึ่งๆ เป็นพื้นฐานนะครับในการดูความถูกแพงของตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความรู้จักตัว Earning Yield Gap ว่ามันคืออะไรนะครับ Earning Yield Gap เนี่ยคือส่วนต่างระหว่างนะครับผลตอบแทนของตลาดหุ้นนะครับหรือว่า Earning Yield กับอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือว่า Government Bond Yield นะครับซึ่ง Government Bond Yield เนี่ยส่วนมากจะใช้พันธบัตรอายุ สิบ ปีในการดูในการพิจารณาตัวเป็นเป็นตัวแทนของอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาล โดยที่พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยในทางทฤษฎีนะครับทางการเงินเนี่ยเขาถือว่าเป็น risk free rate นะครับหรือการลงทุนที่ผลตอบแทนในปราศจากที่ปราศจากความเสี่ยงนั่นเองนะครับคือเป็นการลงทุนที่ปราศจากความเสี่ยงนะครับดังนั้นเนี่ยซึ่งตัว Earning Yield Gap เนี่ยเป็นหนึ่งวิธีในการดูความถูกแพงของตลาดหุ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับกรณีตัวอย่างตลาดหุ้นถูกนะครับตลาดหุ้นถูกในภาวะที่ตลาดหุ้นถูกเนี่ยตัว Earning Yield ของตลาดหุ้นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับส่วนอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยกรณีเนี้ยแปลว่าตลาดหุ้นถูกน่าลงทุนก็เพราะว่าคนเนี่ยจะสนใจตลาดหุ้นมากกว่านะครับคือเพราะว่าได้ผลตอบแทนมากกว่าการลงทุนพันธบัตรรัฐบาลค่อนข้างเยอะนะครับลงทุนหุ้นได้ตั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่าถ้าไปลงทุนพันธบัตรรัฐบาลได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้ว่าพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยจะความเสี่ยงต่ำแต่ว่ามันก็ไม่น่าดึงดูดนักลงทุนทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันน่าสนใจมากกว่านะครับกรณีอีกตัวอย่างหนึ่งกรณีตัวอย่างตลาดหุ้นแพงนะครับตัว earning yield ของตลาดหุ้นนะครับสมมุติอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยในกรณีเนี้ยมันแปลว่าตลาดหุ้นแพงไม่น่าลงทุนก็เพราะว่าส่วนต่างนะครับส่วนต่างในการลงทุนตลาดหุ้นกับพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยแค่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้นักลงทุนเนี่ยไม่อยากลงทุนในหุ้นนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันผันผวนมันเสี่ยงมากนะครับมันมีขึ้นมีลงซึ่งต่างจากพันธบัตรรัฐบาลแทบไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยช่วงดังกล่าวเนี่ยนะครับช่วงที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยไม่น่าลงทุนก็คือแพงนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างกรณีตลาดหุ้นถูกตลาดหุ้นแพงนะครับในส่วนวิธีการคำนวณของตัว Earning Yield Gap นะครับก็คือตัว Earning Yield Gap เนี่ยเท่ากับ Earning Yield ของตลาดหุ้นลบด้วย Government Bond Yield นั่นเองนะครับสูตรง่ายๆนะครับโดย Earning Yield ของตลาดหุ้นเนี่ยเราจะคำนวณมาจากนะครับตัว Earning Yield ที่จะเป็นส่วนกลับของตัว พี อี Ratio นะครับ เพราะว่าตัว พี อี ratio เนี่ยมันจะเท่ากับ price หาร earning อ่านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าตลาดหุ้นตัว พี อี เนี่ย พี อี ของตลาดหุ้นอยู่ที่ สิบสอง เท่านะครับ earning yield ก็จะเท่ากับ หนึ่ง หาร สิบสอง ก็เท่ากับ แปดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิ่ง พี อี ratio สูงนะครับ ตัว earning yield ยิ่งต่ำ แต่ถ้าหาก พี อี ต่ำ earning yield จะสูงนะอันนี้เป็นทฤษฎีของการคำนวณ earning yield ของตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ ส่วน government bond yield อันนี้ก็ตรงๆเลยนะครับ ไม่ต้องคำนวณนำผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีเนี่ยมาคำนวณมาวิเคราะห์ว่าอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีเนี่ยตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็นำมาวิเคราะห์กันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการวิเคราะห์นะครับ ในช่วงที่ earning yield gap สูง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 นะครับ เส้นสีแดงนะครับ อันนี้ผมพอดกราฟตัว earning yield gap เข้ามานะครับ ซึ่งหลายโปรแกรมก็สามารถทำได้นะครับ นักลงทุนก็อาจจะเขียนสูตรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือตัวเอาตัว หนึ่ง หาร พี อี แล้วก็ลบด้วยตัว government bond yield นั่นเอง แล้วก็จะได้กราฟเส้นนี้ตัว earning yield gap ขึ้นมานะครับ ในช่วงที่ earning yield gap สูงๆ เส้นสีแดงนะครับ มันมักจะเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นถูกนะครับ มักจะเป็นช่วง bottom นั่นเองนะครับนักลงทุนลองสังเกตนะครับ ช่วงช่วงที่ earning yield gap สูงๆนะครับ เส้นสีผมตีเส้นประสีดำขึ้นมา ตลาดหุ้นถูกนะครับ มักจะเป็น bottom เนี่ยตลาดหุ้นถูกมักจะเป็น bottom ส่วนในช่วงที่ earning yield gap ต่ำๆนะครับ ผมพอกราฟเป็นสีแดงเส้นตรงนะครับ มักจะเป็น high ของตัวดัชนีนะครับ มันแปลว่าตลาดหุ้นแพงเนี่ยครับ พอ earning yield gap ต่ำๆนะครับ เนี่ยตลาดหุ้นมักจะเป็น top พอ earning yield gap ต่ำๆมักจะเป็น top มักจะนะครับ ต้องบอกว่ามักจะ อันนี้เป็นกราฟ monthly ระหว่างตัว earning yield gap กับตัว set index นะครับ ก็ถ้าดูเป็นโซนนะครับ นักลงทุนจะเห็นได้ว่าจังหวะที่ชัดเจนเนี่ยคือโซนที่ earning yield gap อยู่แถวบริเวณถ้าด้านบนสูงๆก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์บวกลบนะครับ มักจะเป็นช่วงจุดต่ำสุดของดัชนีเนี่ยเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่นะครับ เป็นจุดต่ำสุดของดัชนี แต่ว่าในช่วงที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์มักจะเป็นช่วงที่ SET Index เนี่ยแพงนะครับ มักจะเป็นจุดสูงสุดของรอบ มักจะนะครับ อย่างช่วงนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวจุดสูงสุดนะครับ ซึ่งแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเราสามารถนำมาวิเคราะห์ตัวดัชนี Set Index ได้นะครับ โดยหากพิจารณาดูแล้วเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ทั้งภาพรายวันหรือว่ารายสัปดาห์เช่นเดียวกันนะครับ สามารถนำมาใช้จับจังหวะการเทรดได้ แต่ว่าการเปลี่ยนเนี่ยช่วงดูความถูกแพงเนี่ยอาจจะต้องขยับนะครับ อันนี้ผมใช้ monthly นะครับ ก็คือ หนึ่ง กรอบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์กับ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าถ้าใครใช้แบบรายวันรายสัปดาห์เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนกรอบนะครับ อย่างเช่นขยับช่วงโซนบนลงมาเป็น สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็อันนี้สามารถก็นำมาวิเคราะห์ในการจับจังหวะในการเทรดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัว Earning Yield Gap นี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่ง indicator ที่ช่วยในการวิเคราะห์ภาพตลาดนะครับ คือนักลงทุนทั่วไปเนี่ยอาจจะวิเคราะห์แค่ อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันคือราคาส่วนมากมันมาจาก price นะครับ แต่ว่าตัว Earning Yield Gap เนี่ยมันมาจากปัจจัยอื่นแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาปัจจัยอื่นๆ องค์ประกอบอื่นๆเนี่ยมาช่วยการวิเคราะห์ตลาดนะครับ มันจะก็จะทำให้การวิเคราะห์ของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีโอกาสที่จะโอกาสในการถูกต้องของเราเนี่ยมันก็จะสูงขึ้น เพราะเราใช้องค์ประกอบหลายปัจจัยในการช่วยในการวิเคราะห์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานตัว Earning Yield Gap นะครับว่ามันคืออะไร แล้วก็วิธีการดูความถูกแพงของตลาดหุ้นเป็นยังไงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทาง Channel Lucid Trader ของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่าน สวัสดีครับ